ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการหลวงพ่อเสือ หลวงพ่อขำทีปกโรเริ่มงานระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วัดสหกรณ์โฆสิตาราม ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร มหรสพดนตรีภาพยนตร์ลิเกชมฟรีตลอดงาน
เราไม่เคยใส่แว่นคุยกันไปไป
เพื่อความรุ่งเรืองของวงการเทควันโด บริษัท เอส ดี ของเราสัญญาว่าจะให้การสนับสนุนเทควันโด อย่างเต็มที่ต่อไปครับ
หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้ม ก็ยิ้มไม่ทันสมัย
วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชมฟรี ศิลปินก้านตองทุ่งเงินเต็มวง
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน
วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชมฟรีศิลปินตั๊กแตนชลดาเต็มวง
อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเองที่ไม่รักดี
วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสามนาฬิกา น.ฟังเทศน์ปุจฉาวิสัชนาสองธรรมาสน์
ในพระบาลี คัมภีร์กล่าวไว้ ในชาติและสุดท้ายของพระเวสสันดรองค์พระชิน นสีบนะท่านได้กล่าวสอนนะจะแลเป็นกรอนให้ฟังตอนต่อไป
ชมฟรีศิลปินเมกอภิสิทธิ์เต็มวง
กะโลกกะลาบ่สมเจ้า สิเอาอีหยังไปสู่กับเขาให้มันกระจอกเกิน ที่เบิ่งจะบินเจออยู่ชั้นฟ้าให้คนอยู่ตำพันษาบ่เถิงสิไปยังมั่งเจ้าปานบังไฟ ใจจะน้ำมั่งเจ้าจากอายไป
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชมฟรีศิลปินไรอันกาบัณฑิต
เป็นรักรักแรกเจอ อเธอ จะรู้ตัวไหม ละนอ ก็ไฟรักจนเต็มอุรา ดังมนต์คาถา ให้หลงรักจนงมงาย
วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชมฟรีศิลปินวงแอลกอฮอล์เต็มวง
เขาวางแค่เจ็ดนาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลอเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการสะใจ
จองร้านค้าวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โทรศัพท์ได้ที่คุณสมหมาย ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม โดยสามารถร่วมบุญหรือสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของทางวัดตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาอัสสัมชัญพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดสหกรณ์โฆสิตาราม เลขที่บัญชี เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สอง ห้า เก้า เจ็ด หรือติดตามข่าวสารต่างๆของวัดสหกรณ์โฆสิตารามได้ทาง เฟซบุ๊ก วัดสหกรณ์โฆสิตารามหลวงพ่อเสือหลวงพ่อขำสมุทรสาครหรือแฟนเพจวัดสหกรณ์โฆสิตารามและติดต่อสอบถามสำนักงานวัดสหกรณ์โฆสิตารามโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ แปด ห้า เจ็ด สี่ เก้า หก ได้ทุกวันห้ามพลาดจัดอย่างดีทางคมนาคมสะดวกสบาย
ตายอยู่ที่ปลายจมูกอยากบอกให้รู้อีกไม่นานคุณคงต้องตาย ก่อนจะตายยังไม่สายทำความดี ชีวิตนี้เพื่อมวลประชา ลาบยศสรรเสริญมันเผ็ดแสบแหลบร้อนเหมือนนครที่มันสุมไฟ อยากจะเห็นว่ามันร้อนเพียงใด จะมีใคร ที่จะเห็น